That I've been looking for. Everywhere, delicious. Crazy like the kisses. I don't wanna be anywhere but.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาพบกับช่อง Pearypearl อีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเราจะมาป้ายยา เป็นสกินแคร์ที่เราพูดมาหลายคลิปมากๆ แบบพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะว่าเราอยากจะมารีวิวเขา แต่คือเราไม่ได้รีวิวเขาสักที เหตุผลเพราะว่าเราใช้หมด แค่นั้นเลยทุกคนเราใช้หมด แล้วก็อ่ะหมดอีกแล้วอ่ะพอซื้อมาใหม่ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวฉันจะรีวิวแล้วรอบนี้ตึ๊ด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 อ่ะหมด คือมันไม่ได้ว่ามันหมดง่ายทุกคน แต่คือมันสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืน แล้วเรารู้สึกว่ามันใช้เพลิน แล้วพอแบบเออพอเราจะรีวิวอย่างเงี้ยเราก็ลืมใช่ไหมแล้วเราก็ใช้จนมันหมดอะทุกคนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้รีวิวสักทีวะแบบเมื่อไหร่ฉันจะได้รีวิวสักทีจนมาถึงวันนี้วันที่เรารู้สึกว่าโอเค รอบนี้จะต้องเป็นรอบที่ต้องรีวิวให้ได้ เพราะว่ามันดีมากๆมันดีจริงๆ คือ เข้าเรื่องเลย เป็นสกินแคร์ของคุณอูนก็คือตัวนี้ เชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยเห็นมาแล้ว เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆ แล้วก็เหมือนเรารู้สึกว่ามันดีหมดเลยอะ product ของคุณอูนอะมันเอาจริงๆเราเราลองใช้มาจากการที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนทุกคน เราไปเที่ยวหัวหินกับเพื่อนแล้วเรา รู้สึกว่า เอ๊ะทำไม product อันนี้มันดีจัง ตอนแรกอะพูดตรงๆว่าเราอะเข้าใจว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเราบอกเอ้ย เป็นของอันนี้หรือเปล่า แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ อันเนี้ยเป็นของคุณอูนดีนะ มันเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือมันใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืน แล้วก็มันช่วยปรับแบบทุกอย่างแบบ everything อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยขอลองได้ไหม แล้วคือวันนั้นอะไปเที่ยวกับเพื่อนสามวันสองคืน แล้วคือเราหลอยของเพื่อนใช้ตลอด แล้วเรารู้สึกว่าตื่นมาแล้วมันดีอะหน้ามันดูฟูแล้วมันแบบว่า makeup แล้วมันติดทนทุกคน เราก็เลยเออไปลองซื้อมาใช้บ้าง คือตั้งแต่ทริปปีที่แล้วอะจนทุกวันเนี้ยเราก็คือใช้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 บอกตามตรงว่า ชอบมาก คือชอบที่สุดคือวันไหนคิดอะไรไม่ออกหรือรู้สึกว่า คือเราอะไม่ได้ใช้แค่กลางวันกลางคืน คืออย่างระหว่างวันที่เรารู้สึกว่าหน้าเรามันใช่ป่ะ แล้วพอเราไปล้างหน้าอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีความแห้งใช่ไหม เราก็เอาของเขามาใช้ คือเราใช้แบบแทบจะ everyday แบบ every time อะทุกคน เรารู้สึกว่ามันดีมากๆ เราชอบตรงที่ว่าเขาอะหนึ่งเลยนะ ไม่เหนียวเหนอะหนะสองเลยคือเขาเหมือนแบบว่าซึมไว แล้วก็เหมือนช่วยเรารู้สึกว่ามันช่วยหลายๆอย่าง มันช่วยได้แบบว่าเยอะมากๆอะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่มันจะไม่ใช่การรีวิว มันจะเป็นการเมาส์เกินไป เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่โหมดของการรีวิวนะคะทุกคน ก็อันนี้นะคะเป็นสกินแคร์ของ Moleculogy นะคะ เป็น Start เป็น Starter Soft Cream นะคะ ก็คือเหมือนเป็นตัวครีมที่ลงเป็นขั้นแรกนะคะ ในการบำรุงผิวหน้า ซึ่งสรรพคุณเขานะคะ ก็ง่ายๆเลย คือเขาบอกว่าเขาเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็จะทำให้ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้น เพิ่มทำให้ผิวเนี่ยดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วเขาก็ทำให้ผิวที่แบบว่า ไม่อิ่มน้ำมาดูฟูดูแบบชุ่มชื้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าช่วยเรื่องทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะส่วนระยะเวลาในการปรับพื้นฟูผิวเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับสภาพผิวแล้วก็ปัญหาผิวของแต่ละคนเนาะวิธีใช้เขาก็นั่นแหละทุกคนตามที่เราบอกเลยสามารถใช้ได้เช้าเย็นหรือใช้ได้ทุกเวลาที่ต้องการนะคะตัวนี้นะคะจะปริมาณอยู่ที่ห้าสิบกรัมเรารู้สึกว่ามันมันน่าจะมีแค่ปริมาณนี้อันเดียวนะที่เราที่เราเห็นในในตัวเออแบรนด์ของเขาเนาะก็จะเป็นห้าสิบกรัมแล้วก็สามารถหลังจากเปิดใช้แล้วนะคะสามารถใช้ได้อีก สิบสอง เอ็ม ก็คือสิบสองเดือนทุกคนตัวนี้สำคัญมากนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนทุกคนหมั่นดูตรงนี้เนาะว่าหลังจากที่เราเปิดใช้ครั้งแรกแล้วเนี่ยครีมมันสามารถอยู่ได้อีกเท่าไหร่บางอันแค่ สาม เอ็ม ก็มีนะทุกคนต้องแบบว่าคอยดูเพราะว่าถ้าสมมติว่าหลังเราเปิดใช้แล้วอะแล้วพอสมมติว่าเขาเขียนว่า สาม เอ็ม แล้วเราไปใช้ สี่ ห้า หก ประสิทธิภาพครีมอาจจะลดน้อยลงเนาะอันเนี้ยสำคัญมากๆทุกคนชอบลืมดูอะ เออจริงๆเวลาเราได้ product อะไรมาเราควรที่จะอ่านให้หมดนะคะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆตัวเนี้ยเราชอบตรงที่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูเนื้อครีมเขา คืออยากอยากบีบน้อยๆอะโอ้ เนื้อครีมเขาจะเป็นเนื้อครีมสีขาวขุ่นแบบนี้ทุกคนเห็นปะ ซึ่งพอเกลี่ยลงไปอะมันซึมไวมากมันซึมง่ายมากแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่มีกลิ่นเลยคือเหมือนไม่มีกลิ่นอะไรเลยอะคือไม่มีก็คือไม่มีจริงๆอะทุกคนไม่มีกลิ่นน้ำหอมไม่มีกลิ่นหอมไม่มีกลิ่นอะไรเลย คือมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเนี่ยแห้งละเออ <sighs> คือฉันพูดคำว่าชอบแบบ เยอะมากเพราะว่ามันมันเป็นสกินแคร์ที่เราชอบแล้วก็คือทุกครั้งที่เราคิดอะไรไม่ออกว่าฉันจะซื้อสกินแคร์อะไรดีก็คือเราจะหยิบตัวเนี้ยมาซื้อแล้วก็หยิบตัวเนี้ยมาใช้ตลอดเลยก็คือ เรา ชอบ product เขาด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าเขาเหมือนตอบโจทย์อะคือคุณไม่ต้องรู้หรอกว่าสภาพผิวคุณเป็นยังไงแต่ตัวเนี้ยมันช่วยคือมันจะเข้าไปดูเลยอะว่าคุณเป็นอะไรแล้วมันก็จะช่วยเลยแต่ถ้าจะให้หาข้อเสียของเขาจริงๆนะเรารู้สึกว่าครีมมันไม่ค่อยช่วยเรื่องลดรอยดำรอยแดงของสิวเท่าไหร่แต่ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องที่ว่าแต่งหน้าเราไม่ติดทน หน้าเป็นขุยบ่อยแล้วก็เหมือนหน้าไม่ไม่ฟูไม่ชุ่มชื้นเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์แต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวปัญหาสิวรอยดำรอยแดงฝ้ากระอันเนี้ยบอกตรงๆว่าเขาไม่ได้ช่วยเพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำให้รอยสิวเราหายน้อยแบบหายไวขึ้นหรือว่าหายอ่ะเออเรารู้สึกว่าแต่มันตอบโจทย์ตรงที่ว่าเราอ่ะเป็นคนที่ผิวแห้งอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นแห้งบางจุดแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาแต่งหน้าไม่ค่อยทนแล้วก็แอบเป็นขุยบ่อยๆเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเลยตอบโจทย์เราเราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากมารีวิวเขาเพราะว่าชอบมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะอันนี้แบบไม่ได้ได้สปอนเซอร์อะไรจากคุณอูนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคือใช้เองจริงๆเราอะ ไปลองแอบไปหลอยลิปของเพื่อนเนี่ยแหละแบรนด์ของคุณอูนเหมือนกันมาลองใช้เรารู้สึกว่าลิปบาล์มเขาโอเคเลยแต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราเราติดใช้ลิปบาล์มตัวหนึ่งอยู่ของแบรนด์ของแบรนด์ใครอ่ะ ของแบรนด์ของแบรนด์ของแบรนด์คุณนินอ่ะ เราจำชื่อช่องอยู่เขาเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันชื่อคุณนิน เออเราติดใช้ลิปบาล์มของเขาเยอะบ่อยมากๆ เราก็เลยยังไม่ได้เปิดใจที่จะลองลิปใหม่แต่ว่า ได้ลองแอบหลอยของเพื่อนใช้แล้วแหละก็รู้สึกว่าชอบแต่ว่าเออตอนนี้มีของคุณนินอยู่ใช้ของคุณนินอยู่ก็เลยยังไม่ได้ซื้อแบรนด์ใหม่นะคะ ก็เป็นการรีวิวที่ feel feel อวยอวยเยอะมากๆ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าชอบคุณอุ่นเป็นการส่วนตัวนะทุกคน แค่ชอบรู้สึกว่าใช้ product เขาแล้วมันดีจริงๆ ก็เลยแบบเอออยากจะมารีวิวให้ทุกคนฟังกันว่าเฮ้ยถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะซื้อสกินแคร์อะไรลองตัวนี้นะคะ คือเลิศมากๆ คือให้สิบเต็มสิบทุกอย่าง product เนื้อครีม everything ทุกอย่างเลยแล้วให้คือแบบเต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มล้านเต็มแสนทุกคนก็จบคลิป ไม่ใช่คลิปรีวิวละจบคลิปอวยครีมสกินแคร์ประมาณเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครบางคนหรือใครหลาย ๆ คนที่กำลังหาสกินแคร์อยู่ละกัน ก็ยังไงฝากติดตามคลิปใหม่ ๆ ในช่องเรานะคะ มาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ย เราจะทำอะไรจะมารีวิวอะไรหรือจะมาอวยใครให้ทุกคนฟังก็ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องเราด้วยนะคะ ก็จะพยายามปั้นคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ มาเสิร์ฟทุกคนก็ถ้าใครอยากดูอะไรก็สามารถแชร์ได้นะคะ บอกต่อได้ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
That I've been looking for. Delicious, crazy like a kisser. I don't wanna be anybody.